คราวนี้แหละครับ ไม่มีใครยอมใคร Validator ก็นำเสนออย่างหนึ่ง ชุมชนก็นำเสนออย่างหนึ่ง ฉะนั้นวันนี้รายละเอียดเกี่ยวกับ Luna Classic จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ เข้าถึงเหรียญต้นน้ำด้วย Mega Swap ผ่านกระดาน Bitget ที่นี่ที่เดียวเข้าถึงเหรียญต้นน้ำก่อนใคร ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามเหรียญ Luna Classic นะครับ เดี๋ยวส่วนข่าวอื่นๆ เดี๋ยวผมจะไปไว้หลังคลิปนี้ ท่านใดอยากจะติดตามชมเพิ่มก็สามารถรับชมได้ในท้ายคลิปนะครับ หลังจาก Luna Classic ก็จะมีเหรียญต่างๆ เข้ามาด้วย แล้วก็เหตุการณ์ที่สำคัญเกี่ยวกับ Macro Economy ก็ลองติดตามแล้วกันนะครับ แล้วแต่ความชอบของท่าน เอาแหละเรามาประเดิมด้วย Luna Classic นะครับสำหรับท่านใดอยากที่จะได้ดอกเบี้ยถึง 10% ก็สามารถที่จะฝากได้กระดาน Bitget นะครับ เพราะเป็นกระดานที่ให้ดอกเบี้ย Luna Classic ถึง 10% ด้วยกัน ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ กระดาน Bitget นะครับ อยู่ที่ 13-20 นะครับ ของ Coin Market Cap ก็ในระดับ Tier 2 ท่านใดสนใจนะครับ ที่จะสนับสนุนช่องก็สามารถที่จะซื้อเหรียญ BGB ได้นะครับ ถือว่าถ้าตลาดกระทิงมาเราค่อยว่ากันนะครับ การเติบโตของเหรียญเนี่ยมีมากขึ้นแน่นอน วันนี้นะครับเราก็มาติดตามในเหรียญของ Luna Classic กันอันนี้ก็จะเป็นข่าวแรกนะครับ ก็จะพูดถึงค่าใช้จ่ายมูลค่าประมาณ 130,000 ดอลลาร์นะครับ รวมถึงค่าใช้จ่ายโครงสร้างพื้นฐานต่อเดือนนะครับ ก็คือ 10,000 ดอลลาร์ด้วย ซึ่งตัวนี้นะครับจะให้กับกองทุน ฉะนั้นข่าวนี้นะครับ คนที่มีการอัปเดตคือคุณที่ชื่อว่าเครบรอนะครับ อันนี้เป็นช่องยูทูบเบอร์นะครับ เป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะครับ ในช่อง YouTube เราเรียกสั้นๆว่าเครละกันนะครับ ก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนั่นแหละ ดังนั้นเรามาดูผลโหวตกันว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ผลโหวตน่ะสิ้นสุดในวันที่ 4 ตุลานะครับ จากนั้นคะแนนน่ะก็ผู้ลงคะแนนมากกว่า 50% ไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอนะครับ แล้วก็ในขณะที่ 22.5% แสดงการสนับสนุน นอกจากนี้ร้อยละ 26 งดออกเสียง โดยร้อยละ 0.06 นะครับ คัดค้านข้อเสนอตามข้อมูลของเค ข้อเสนอนี้จะต้องมีคะแนนเสียงของ TERRA เพิ่มเติมอีก 200 พันล้านคะแนนนะครับ จึงจะสามารถผ่านได้ ตอนนี้นะครับก็มีข้อเสนออื่นเข้ามาด้วยนะครับ ก็น่าจะเป็น 2 ข้อเสนอหลักๆและใหญ่ๆนะครับ นั่นก็คือการเผา Luna Classic นะครับ ที่มีการเผาเนี่ยเพิ่มเติมค่าธรรมเนียมถึง 0.5% แล้วอีกอันนึงคือ USTC นะครับ ที่จะถูกเผาปริมาณมากที่จะตามมาด้วย ซึ่ง เดี๋ยว เราได้ติดตามในวันอื่นๆเนี่ยนะครับ เราก็น่าจะได้อัปเดตข่าวพวกนี้กันนะครับ ก็น่าจะมีข้อเสนอมาเรื่อยๆแหละว่าจะมีการเผายังไงนะครับ แต่ส่วนตัวผม Luna Classic ถ้าเกิด Luna Classic กับ USTC มีการเผาเนี่ย น่าจะโอเคกว่าการพัฒนาตัวของโปรเจกต์นะในช่วงนี้นะครับ เพราะว่า Validator เขาส่ง ผลงานของเขาแล้วนะครับ ว่าเขาจะมีการอัปเกรดเนาะแต่ว่างบประมาณมันยังไม่ผ่าน ฉะนั้นตามการแถลงการของเคลนะครับเขาก็กล่าวว่า Terra Luna เนี่ยจำเป็นที่ต้องเผาโทเค็นนะครับ และดังกล่าวเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนอย่างแพร่หลาย โดยรับคะแนนโหวตถึง 99.84% ไม่เห็นด้วยนะครับประมาณ 0.05% งดออกเสียงประมาณ 0.12% และการลงคะแนนข้อเสนอจะสิ้นสุดในวันที่ 7 ตุลานะครับ ฉะนั้นเรื่องของการเผาเนี่ยผ่านแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีการปรับ ไอตัวของค่าธรรมเนียมนะครับ เดี๋ยวจะมีฝั่งของ USTC อีก และมันก็มีข้อเสนออื่นๆด้วยนะครับ ในการเป็นตัวเลือกเนาะในการเผาไหม้ Luna Classic นะครับ ก็มีความล้มเหลวเช่นเดียวกันนะครับ ในบาง proposal นะครับ ผลปรากฏว่า 48% การโหวตเนี่ยไม่เห็นด้วย ในขณะที่อีก 0.55% ได้รับการโหวตสนับสนุน 51% งดออกเสียงนะครับ แล้วก็มีข้อเสนอที่เสริมเข้ามานะครับ คือ 45,000 บาท ต่อเดือนนะครับสำหรับนักพัฒนาบล็อกเชน ตอนนี้ชุมชนก็ปฏิเสธไปที่เรียบร้อยนะครับ ฉะนั้นข่าวที่เขาพยายามเล่นอยู่ตอนนี้คือ Luna Classic ไร้การพัฒนา ไม่มีข่าวอะไรเลย ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์นะครับ มีแต่การเผาของ Luna Classic กับ USTC แต่ผมก็เห็นด้วยนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้ ไม่ควรจะรีบพัฒนาอะไรนะครับ เพราะว่าโปรเจกต์ถ้าเกิดพัฒนาไปก็เงินก็น่าจะมีปัญหาอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเน้นที่ การขายตัวของ หุ้นหรือเหรียญดีกว่านะครับ ในช่วงไตรมาสที่ 4 เดี๋ยวพอไตรมาสที่ 1 ก็อาจจะมีการเร่งเล็กน้อยนะครับ แล้วไตรมาสที่ 2 เราค่อยมาเร่งโปรเจกต์กันอีกทีนะครับ ดูตามสถานการณ์โลกต่อไป ต่อไปนะครับก็จะเป็นข่าวของ Luna เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นเรื่องของ อัลกอริทึมตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Price Prediction นะครับ ตัวนี้เขาจะเป็นการคาดการณ์ว่าวันที่ 31 ตุลาคม Luna Classic จะราคาที่เท่าไหร่ การวิเคราะห์นี้มาจาก Finboard แล้วก็ Price Prediction นะครับ เขาบอกวันที่ 31 ตุลาคมเนี่ย Luna Classic จะเหลือประมาณ 04 ตัว 5,500 นะครับ อันนี้ก็เป็นการคาดการณ์ทางเทคนิค เขาก็ใช้เครื่องมือต่างๆ เช่น MACD นะครับ RSI แล้วก็ Bollinger Band นะครับ ประมาณนี้ ดังนั้นสิ่งที่น่าสนใจในข่าวนี้นะครับ เรื่องของ Six Samurai นะครับ มีการโหวต 11828 นะครับ โดยการโหวตเนี่ยว่าไม่ ซึ่ง Six Samurai นะครับ คือกลุ่มนักพัฒนาของ TFL1 นะครับ ที่จะเข้ามาเพิ่มก็เป็นตัวละครลับที่ยังไม่ได้เปิดเผยตัวตนนะ ว่าใครเป็นนักพัฒนานะครับ ที่แท้จริงไม่มีเรซูเม่ไม่มีประวัติไม่มีอะไรนะครับ ฉะนั้น ชุมชนก็ไม่ได้ค่อยไว้ใจเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็มาจาก Twitter ของเนมอนะครับ ในวันที่ 3 ตุลาคมปี 2023 นะครับเขา ก็พูดไว้นะครับ เรื่องของ Six Samurai เนี่ยนะครับ ก็ยังเป็นที่ค้างคาใจของชุมชนอยู่นะครับ ชุมชนก็ยังมีความปฏิเสธอยู่ในเรื่องนี้พอสมควร เอาแหละข้อมูลของ Luna Classic นะครับ ก็เรื่องของราคาก็อยู่ที่ 5,852 นะครับ ที่ 0 4 ตัวนั่นเองนะครับ การชะลอตัวหรือการลดลงประมาณ 3.16% ภายใน 24 ชั่วโมง ฉะนั้นเราก็เห็นนะครับว่า Luna Classic อ่ะก็เขาก็กำลังไปต่อนั่นแหละนะครับ แต่ว่า ช่วงนี้ข่าว FUD เยอะหน่อย เราก็มีข่าวของโดคอนอีกที่จะสู้กันในคดีความก็ น่าจะเป็นตัวแรงผลักดันของราคาได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดจังหวะมัน เกิดอะไรขึ้นจริงๆนะครับสำหรับโดคอน ก็ได้ทั้งบวกทั้งลบ แต่ส่วนตัวผมน่าจะเป็นบวกมากกว่า เพราะว่าเขาต้องการที่จะกาวราคาของ Luna Classic นะครับ ก็น่าจะมีการขยับเล็กน้อยนะครับ เพื่อทำให้ราคาเนี่ย มันไม่ตายนะครับ พอที่จะทำให้เหรียญเนี่ยมันสามารถผ่อนคลายแล้วต่อไปได้ ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ติดตามข่าวของโดคอนทีหลังเอาละกันนะครับ ก็น่าจะมีอะไรอัปเดตมากกว่านี้นะครับ ในวันหลังๆเนาะ ฉะนั้นสำหรับวันนี้เราก็ไปติดตามชมในข่าวต่อไปด้วยกัน ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ Binance นะครับ เนื่องจากตอนนี้ ผู้ ที่เป็นผู้ค้าเนี่ยนะครับ หรือว่าเป็นนักเทรด หรือคนเก็งกำไรในสินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ยฝั่งของรัสเซียเนี่ย ในข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ย เริ่มแล้วนะครับที่จะย้ายไปจากกระดาน Binance เพราะว่า Binance เนี่ย เคยมีข้อหาในคดีเหมือนกันนะครับทางสหรัฐอเมริกาว่าให้บริการกับคู่ค้าทางรัสเซียนะครับซึ่ง Binance เขาปฏิเสธอยู่แล้วนะครับว่าเขาเนี่ยมีการคัด P2P ก่อนแล้วนะครับมีการคัดเรซูเม่มีการคัดประวัติก่อนแล้วนะครับว่าผู้ค้าเนี่ยจะต้องไม่ใช่คนรัสเซีย นะครับไม่ใช่สัญชาติรัสเซียไม่ใช่เกี่ยวข้องอะไรกับรัสเซียนะครับธุรกรรมต่างๆมีการคัดกรองเรียบร้อยแต่ข่าวอย่างนี้มันก็ออกมาเรื่อยๆนะครับแม้แต่ CommEX ตอนนี้นะครับผู้ค้าชาวรัสเซียก็ออกมาแล้วนะครับคือผู้ค้าชาวรัสเซียเนี่ยเขากระจายไปอยู่ตามกระดานอื่นๆด้วยนะครับไม่ใช่แค่ Binance กับ CommEX CommEX นะครับเป็นกระดานที่ Binance เนี่ยสละเรือแล้วนะครับเมื่อก่อนเนี่ย Binance เข้าไป take over นะครับแล้วก็ให้ผู้ค้ารัสเซียเนี่ยสามารถที่จะซื้อขายในผ่านกระดานนี้ได้นะครับก็เลยเป็น ข้อหาของ Binance เนี่ยแหละนะครับว่า ฝักใฝ่ใส่ Bridge นะครับ กลุ่ม Bridge โดยเฉพาะ ก็เลยทำให้ Binance เนี่ยสละเรือจาก CommEX นะครับ แล้วก็ไม่มีหุ้นไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องนะครับ จากนั้น CommEX เนี่ยจะบริการแต่ลูกค้ากลุ่มของชาวรัสเซียเท่านั้นนะครับ แต่ผลปรากฏว่า พอหลังจาก ข่าวนั้นออกมานะครับ ข่าวนี้มาเสริมนะครับว่า กลุ่มลูกค้าชาวรัสเซียเนี่ยไปกระดานไหนก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่ามันมีข้อมูลอยู่นะครับ จากนั้น CEO อย่าง Dmitry Stepanin นะครับ CEO ของ Satoshkin นะ ก็ให้สัมภาษณ์ในสำนักงานข่าวท้องถิ่นของ Kommersant นะครับ ซึ่ง สเปนินนะครับ ก็เสริมว่าเทรดเดอร์ P2P มืออาชีพเนี่ย รายงานว่ามีการลดลงตั้งแต่ 10% ถึงเป็น 30% เพราะว่ามันเทรดยากนะครับ โดยเฉพาะฝั่งของฟิวเจอร์ เมื่อต้นปี 2023 นะครับ Binance คิดเป็นมูลค่าธุรกรรม P2P ประมาณ 7,700 รูเบิลต่อวันนะ อันนี้เป็นข้อมูลเพิ่ม แล้วก็ตัวเลขเนี่ย ลดน้อยลงเหลือประมาณ 6,300 ตัวภายในกลางปี และลดลงเหลือประมาณ 3,400 ตัวภายในสิ้นเดือนกันยายน ณ วันที่ 3 ตุลาคมไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับธุรกรรมของรูเบิลของ Binance นะครับ อันนี้จากข้อมูลของ Stepanin นะครับ ผู้ค้าคริปโตนะครับ ส่วนใหญ่ก็ย้ายไปกระดานแลกเปลี่ยนอย่าง Bybit นะครับ แล้วก็มีการส่งเสริม Bybit อย่างแข่งขันนะครับ แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนอื่นๆที่คล้ายกันนะครับ นอกจาก Binance ก็จะมี Huobi Bitget KuCoin Gate.io ก็คาดว่าการดึงดูดการไหลเข้าก็จะเพิ่มเติมเช่นกันนะครับ เพราะว่า ตอนนี้มันออกไปจากกระดาน Binance แล้วบ้างแล้วนะครับ ก็ข้อมูลนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเสริมเพื่อ จะปกป้องฝัดของ Binance นะว่า Binance เนี่ย ไม่ได้รู้เห็นเป็นใจอะไรกับชาวรัสเซียมากนะครับ กับฝั่งของบริตมากนะครับ เราก็เห็นแล้วว่ากระดานที่มันเป็นฝั่งของจีนจริงๆ แล้วก็ฝั่งที่เป็นของ ที่ไม่ได้ฝักฝ่ายฝ่ายใดจริงๆ อย่าง Bitget เนี่ยนะครับ อย่าง KuCoin เนาะ KuCoin นี่ก็อยู่ฝั่งอเมริกาก็อันตรายนะครับ Gate.io นี่ฝั่งจีนนะครับ ก็ เงินเนี่ยส่วนใหญ่จะย้ายไปอยู่ฝั่งนั้นนะครับ ถึงได้มีการโจมตี Gate.io กับ Huobi ในปีนี้เหมือนกันนะครับ ก็เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเม็ดเงินมันไปไหนนะครับ เกี่ยวกับคริปโต ฉะนั้นนะครับเขาก็คิดเรื่องของค่าโฆษณาด้วย นะครับ เนื่องจากการโฆษณาเนี่ยมีส่วนที่ดึงดูดเม็ดเงินจำนวนมาก เพราะตอนนี้กระดานอเมริกากำลังแห้ง นะครับ ไม่ว่าจะกระดาน Coinbase จริงๆก็คือแห้งแหละ ถ้าเกิดไม่มีการจดทะเบียนเข้าไปในหุ้น NASDAQ นะครับ เราก็ขายออกมาเป็นหุ้น ใบ Coinbase นี้แห้งแน่นอนนะครับ เหรียญก็มีไม่กี่เหรียญนะครับ ที่จะถูกต้องตามกฎระเบียบของฝั่งของสหรัฐอเมริกาเนาะ แต่กระดานอื่นๆนะครับ เขา เขามีการโฆษณา มีการรับลูกค้าเพิ่มไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนนะครับ ถ้าเกิดไม่มี อยู่ภายใต้อเมริกาเนี่ย เขาก็ open หมด นะครับดังนั้นกระดาน Bitget ผมก็แนะนำอยู่เหมือนกันนะครับ ลองกระจายความเสี่ยงดูนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ย ก็สามารถที่จะรับ ได้หลายฝั่งหลายฝ่าย นะครับ ให้บริการได้นะครับ ดีระดับหนึ่งเลย ก็สามารถกระจายความเสี่ยงได้ เขาบอกว่าหัวบี้มีการโฆษณาถึง 3,900 ถึง 4,000 รายการในช่วงครึ่งปีแรก ก็ซึ่งเพิ่มขึ้นเป็น 4,003 รายการนะครับในเดือนกันยายน และทะลุ 4,500 รายการในเดือนตุลาคม Bybit มีโฆษณาที่เพิ่มขึ้นจาก 1,800 นะครับในครึ่งปีแรกเป็นมากกว่า 2,700 ในเดือนตุลาคมนะครับ มันก็มีนักวิเคราะห์นะครับ อิสระเหมือนกัน เขาก็ประเมินอย่างนักวิเคราะห์อิสระคนนี้ชื่อว่า อันเดรีนะครับ บาร์คฮอธานะ ก็ประมาณชาวรัสเซียอย่างน้อยประมาณ 700,000 คนที่ลงทะเบียนกับ Binance นะครับ แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่าง Binance กับ CommEX ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก KYC การเข้าสู่ระบบอะไรก็ตามนะครับ ก็มีการถ่ายโอน เม็ดเงิน นะครับ เข้ามาในกระดาน Binance เหมือนกัน อ่ะ มาดูตัวอย่างนี้ เขาบอกงี้นะครับว่าการเริ่มต้นในการโอนสินทรัพย์ในปัจจุบันของผู้ใช้เท่านั้นนะ CommEX มี 3 ตัวเลือกใช้นะครับ Binance ต่อไป และจะรอการอัปเดตเพิ่มเติมกับการลงทะเบียนบัญชีกับ CommEX นะครับ โดยใช้ข้อมูล Binance หรือลงทะเบียนบัญชีใหม่ บน CommEX นะครับ และโอนสินทรัพย์จาก Binance ในภายหลัง อันนี้ก็เป็นตัวเลือกนะครับว่า ถ้า CommEX เนี่ยจะตัดขาดจาก Binance ได้ 100% หรือเปล่านะครับ หรือจะใช้แพลตฟอร์ม หรือจะใช้ ไอ้รูปแบบการโอนเงิน หรือจะใช้รูปแบบการบริหารของ Binance เนาะ เพราะว่า ฝั่งของทีมงานพัฒนาของ Binance น่ะยังอยู่กับ CommEX อยู่ ตามข้อมูลของ Barkhoda นะครับ Binance น่ะได้รับรายได้ประมาณ 400 ถึง 500 ล้านเหรียญสหรัฐจากลูกค้าชาวรัสเซียนะครับ ฉะนั้นก็มีคนหนึ่งนะครับที่เป็นหัวหน้าของ Indify Smart Bank ชื่อว่า เซอร์เกย์นะครับ เบนดิเลฟนะครับ ผมก็อาจจะสะกดชื่อไม่ถูกนะ เพราะว่ามันเป็นภาษารัสเซียนะครับ เขาบอกว่า Binance ไม่ได้ออกตลาดจากรัสเซียโดยสิ้นเชิงนะครับ ก็ยังเหยียบเรือสองเท้าอยู่หรือ กำลังเหยียบเรือสองลำอยู่นะครับ ก็ กับกำลังกับ CoinEx อยู่นะครับ อันนี้จะเป็นข่าวฝัดอันต่อไป แล้วเขาก็บอกว่า Binance น่ะนะครับ ยังไงก็ควบคุม CoinEx อยู่แน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวฝัดของทาง อเมริกาแหละ ก็ ต้องพิจารณาดูนะครับ แต่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นฝัดต่อไปด้วยนะครับ ในช่วงปีใหม่ นะครับ น่าจะเป็นฝัดของ CommEX เนี่ย ที่เป็น ที่เป็นต้นตอของปัญหาต่างๆตั้งแต่ต้นปี 2023 ดูทางฝั่งของฮ่องกงมั่งนะครับเนื่องจากฮ่องกงเนี่ย Exchange นะตัวนี้นะครับ and Clearing Limit หรือเรียกตัวย่อว่า HKEX นะครับ ซึ่งตอนนี้เขาดำเนินในตลาดหลักทรัพย์ แห่งฮ่องกง เป็นที่เรียบร้อยก็จะเป็นฮ่องกง Future Exchange และ London Metal Exchange นะครับกำลังจะเปิดตัวแพลตฟอร์มและก็ขอใบอนุญาตในทางฝั่งของฮ่องกงนะครับที่จะมีการเปิด อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับตัวนี้แพลตฟอร์มดังกล่าวจะใช้สัญญาณที่ชื่อว่า Sanapass นะ ผมไม่แน่ใจนะตัวสะกดนี้นะครับขอประทานอภัยละกันแล้วก็จะใช้สัญญาณอัจฉริยะของ DAML นะครับที่จะปรับปรุงขั้นตอนหลังจากการซื้อขายนะครับและเพิ่มประสิทธิภาพของการดำเนินงาน ตามการประกาศเมื่อวันที่ 4 ตุลาคมนะครับฉะนั้น Sinapass นะครับก็จะถูกใช้บน Stock Connect นะครับเพื่อจะเพิ่มให้ช่องทางของ HKEX เนี่ย ที่จะทำให้นักลงทุนต่างชาติเนี่ย เข้าถึงหุ้นของจีนด้วยนะครับซึ่งหุ้นของจีนแผ่นดินใหญ่มีมากกว่า 1,000 ตัวจากเส้นทางของฮ่องกงฉะนั้นมูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยต่อวันนะครับของNorth Bond นะครับ Stock Connect เนี่ยมีมูลค่าประมาณ 1.093 แสนล้านหยวนในครึ่งปีแรกของปี 2566 นะครับแล้วก็เพิ่มขึ้น 5% จากปีก่อนหน้านะครับและเพิ่มขึ้น 50% จากระดับปี 2563 อันนี้ก็เป็นนักพัฒนาระบบนะครับฉะนั้น HKEX เนี่ยจะเชื่อมโยงกับ Depository นะครับ Trust and Clearing Corporation หรือตัวย่อว่า DTCC ของฮ่องกงผ่านบริการ นะครับที่ชื่อว่า Institutional Trade Processing หรือ ITP นะครับสะกดผิดก็ขอประทานอภัยด้วย ซึ่งช่วยให้สามารถจับคู่ธุรกรรมข้ามพรมแดนได้นะครับมีการชำระบัญชีอะไรพวกนี้นะครับก็จะเกี่ยวกับเว็บ 3 อะไรพวกนี้นะครับก็ติดตามกันต่อไปนะเนื่องจากจีนเขากำลังที่จะขายหุ้นนะครับคือหุ้นจากแผ่นดินใหญ่เนี่ย จะไปสู่ นักลงทุนมากขึ้นนะครับนักลงทุนจะรู้จักกับหุ้นจีนมากขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น ฮ่องกง Exchange and Clearing Limit ตัวนี้นะครับก็จะเป็นกระดานที่ได้รับการสนับสนุนจากจีนอย่างเต็มที่ นะครับซึ่ง กระดานชั้นนำเนี่ยของฮ่องกงเนี่ยคือ Hashkey Group อยู่แล้วนะครับ อีกหน่อย ก็จะมีกระดานอื่นๆเพิ่มนะครับ แล้วรวมถึง Hashkey Group ก็น่าจะมีหุ้นสต็อกของจีนเพิ่มด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปน่าสนใจนะครับสำหรับ กระดานของฮ่องกงนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปติดตามฝั่งของเหรียญ XRP ด้วยกัน มาดูฝั่งของเหรียญ XRP บ้าง อันนี้ก็จะเป็นข่าวสุดท้ายนะครับ เนื่องจากว่าการยื่น ของผู้พิพากษา ของคุณอลิซาตอเรสเนี่ยนะครับ ก็ได้ยื่นวันที่ 3 ตุลาคมนะครับ ผู้พิพากษาเขายื่นแล้วนะครับ เพราะว่าคดีเนี่ยมันมีการสรุป คือวันที่ 13 กรกฎาคมเนาะ ในช่วงนั้น Ripple ชนะ SEC นะครับ แต่ว่า SEC ขี้แพ้ชวนตีนะครับ คือคุณแกรี่เกนเซอร์เนี่ยขี้แพ้ชวนตีนะครับ ก็คือว่า เขาพยายามที่จะยื่นอุทธรณ์นะครับ ในสิ่งที่เขาแพ้ไป ฉะนั้นก็เลยทำให้มีนักเก็งกำไรนะครับ บอกตอนนี้ XRP ราคา 0.54 ดอลลาร์ นะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะกลับขึ้นไป 1 ดอลลาร์ หรือจะเหนือกว่า 1 ดอลลาร์อีกก็ได้นะครับ เพราะว่ามันมีขั้นตอนการเก็งกำไรของศาลอยู่ เขาเก็งกำไรกันแบบนี้ นะครับ ตัวของ XRP ก็ ต้องพิจารณากันดีนะ เพราะว่าสินทรัพย์มันมีความเสี่ยงและความผันผวนสูงนะครับ ฉะนั้นเราก็ไม่ได้แนะนำให้เล่นซิ่งหรืออะไรพวกนี้ ถ้าเกิดจะถือต้องถือยาวอยู่แล้วนะครับ แต่เราก็รู้ว่านะครับ XRP เขามีวาฬเล่นนะครับ ฉะนั้น ใครที่เป็นเม่าจริงๆนะครับ หรือ ไม่ได้เป็นวาฬระดับกลางจริงนะครับ ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ เพราะมันช้านะครับ เราพอเวลาเล่นเนี่ย มันเล่นเราไม่คุ้มนะครับ มันต้องเล่นระยะเวลายาวนะครับ อย่างน้อย 5 ปี 10 ปี นะครับ ดังนั้น ตอนนี้ โดยเนื้อนะครับข่าวเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้คุณ ผู้พิพากษาตอเรสเนี่ยคือปฏิเสธ SEC นะครับในการยื่นอุทธรณ์ เพราะว่า มันมีหลายเรื่องนะครับในกระบวนการศาล นะครับ ก็เอาไว้ เบื้องหลังละกัน เขาบอกว่าด้วยคำพิพากษานี้คดีจะกำหนด เข้าสู่การพิจารณาคดีศาลมีการกำหนดพิจารณาคดีในวันที่ 23 เมษายน ปี 2567 นะครับ นอกจากนี้ศาลก็ได้เสนอวันที่ 4 ธันวาคมนะครับ ในปี 2566 คือ 2023 เนี่ย ให้คู่ความได้ยื่น เอกสารก่อนที่จะมีการพิจารณาคดี ฉะนั้นก็เลยมีการ เก็งกำไรกันนะครับ คือเมษาปีหน้ากับธันวาปีนี้ นะครับ ว่า จะมีการปรับขึ้นมา1ดอลลาร์อย่างรวดเร็วหรือไม่นะครับ ก็ เล่นกันในคดีเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็มีการยื่นกัน ซึ่ง ผมก็บอกนะครับว่ายากนะครับ เพราะว่า คุณตอเรสเนี่ยเขาเป็นผู้อาวุโสนะ ในศาลนะครับ ในศาลใน ในศาลของอเมริกานะครับ ของฝั่งของอเมริกาโดยเฉพาะนะครับ ถ้าการที่จะไป ยื่นอุทธรณ์นะครับ เราก็ให้ผู้พิพากษาคนอื่นเนี่ยมาตัดสินใหม่ มันเป็นกระบวนการที่ ไม่ค่อยมีใครทำนะครับในศาล ก็ต้องว่ากันต่อไปนะครับ ว่าเขาจะเล่นอะไรต่อ มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ อยู่ดีแบบ Ripple อาจจะแพ้ก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับ แต่มันดูราคามันก็คงไม่มีอะไรให้แพ้แล้วล่ะนะ ดูจากตรงนี้นะครับ ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกัน ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกันโดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีกลุ่มนะครับ Mission New Moon VIP Luna Classic แล้วก็ XRP ท่านใดสนใจกระดาน Bitget ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับนี้ผมหวังว่า Luna Classic XRP จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี
อยากฝากชิบะอินุและได้ดอกเบี้ยเยอะ ผมแนะนำกระดาน OKX